สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกันวันนี้ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนำความคืบหน้ามาเล่าให้ฟังครับเกี่ยวกับโครงการเราชนะเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับกลุ่มที่ ลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยครับวิธีการใช้จ่ายเงินเยียวยาใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนครับโดยผู้ที่ลงทะเบียนผ่านและได้รับสิทธิ์นะครับทางธนาคารกรุงไทยจะได้ดำเนินการ นำบัตรประชาชนของท่านนะครับ เสียบเข้าเครื่อง นะครับเสียบเข้าเครื่องที่ธนาคารกรุงไทยเสร็จแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนที่ไปติดต่อนี้ กดตั้งรหัสหกหลักคล้ายๆรหัสบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ กดตั้งรหัสหกหลักและกดยืนยันรหัสบัตรแล้วท่านก็จำเลขหกหลักนี้ไว้ใช้สำหรับกด กดใช้จ่ายเงินเยียวยาโครงการเราชนะก็คล้ายๆรหัส เอ ที เอ็ม คู่บัตรของบัตรคนจนนะครับหรือ คล้ายรหัส เอ ที เอ็ม ก็เรียกว่าต่อไปบัตรประจำตัวของท่านจะมีรหัสหกหลัก เอ ที เอ็ม คู่บัตรด้วยพอท่านได้รับสิทธิโครงการเราชนะท่านก็ถือบัตรประจำตัวประชาชนใบนี้ไปใช้ที่ร้านที่เข้าร่วมโครงการธงฟ้าประชารัฐร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งร้านที่เข้าร่วมโครงการเราชนะซึ่งเขาจะเอาเครื่องรูดมารูดเอาเงินท่านนะซึ่งเขาจะเอาแอปถุงเงินมาสแกน บัตรประชาชนของท่านท่านก็กดรหัสหกหลักที่ท่านตั้งไว้นี้ ให้กับร้านค้าร้านค้าก็รับเงินจากท่านไปนี่ครับคือวิธีการใช้จ่ายเงินของโครงการเราชนะสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ สำหรับผู้ที่จะไปลงทะเบียนธนาคารกรุงไทยก็คือคนที่ไม่มี โทรศัพท์ครับ ไม่มีโทรศัพท์หรือมีเฉพาะโทรศัพท์แบบมือกดนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีโทรศัพท์หรือมีเฉพาะโทรศัพท์แบบมือกด ติดต่อลงทะเบียนโครงการ เราชนะเพื่อรับเงินเยียวยาได้ที่ธนาคารกรุงไทยในระหว่างวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับอย่าลืมบอกกันต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ